นิยายแนวโรแมนติกอบอุ่นหัวใจที่พระเอกเป็นหมอส่วนนางเอกเป็นคนไข้ซึ่งมีชะตาให้พบกันโดยบังเอิญแต่ความรักค่อยๆก่อตัวอย่างลึกซึ้ง ชื่อเรื่อง หัวใจรักษาเธอ พล็อตโดยรวม หมอภาคิน ศัลยแพทย์หนุ่มอายุ สามสิบสี่ ปีผู้เย็นชาและจริงจังกับงานจนไม่เคยเปิดใจให้ใคร กับ ขวัญข้าว หญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ป่วยด้วยโรคหัวใจแต่กลับมีรอยยิ้มสดใสเหมือนอาการไม่เป็นอะไรเลย เมื่อเธอก้าวเข้ามาในชีวิตของเขา ไม่เพียงแต่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง แต่ยังสั่นคลอนกำแพงในใจของหมอผู้ไม่เคยรักใครมาก่อน ตอนที่หนึ่ง คนไข้คนที่หมอจำได้ เสียงรองเท้าหนังของหมอภาคินกระทบพื้นห้องตรวจก้องชัด ท่ามกลางแสงไฟขาวสะอาดในโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง เขาเปิดประตูห้องตรวจหมายเลขเจ็ดแล้วเงยหน้าขึ้น เชิญคุณขวัญข้าวเข้ามาได้เลยครับ หญิงสาวผิวขาวจัดร่างเล็กดวงตาใสเปล่งประกายก้าวเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่ทำให้หมอภาคินนิ่งงันไปเสี้ยววินาที เธอไอเบาๆแล้วพูดอย่างไม่เคอะเขิน สวัสดีค่ะคุณหมอฉัน เหมือนจะหัวใจเต้นผิดปกตินิดหน่อยค่ะ แต่ไม่รู้ว่า เป็นเพราะหัวใจหรือเพราะหน้าหมอหล่อเกินไปกันแน่ เขาชะงักใบหน้าเย็นชาปกติหันมาสบตาเธอพลางเม้มปาก เดี๋ยวผมตรวจให้ครับ ว่าหัวใจคุณทำงานผิดจังหวะจริงหรือแค่พูดเล่น จากเสียงหัวเราะเบาๆในวันนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การนัดตรวจถี่ขึ้น ความสนิทสนมเพิ่มขึ้นจนวันหนึ่ง ตอนที่สาม ใกล้เกินกว่าคนไข้ ขวัญข้าวมาที่โรงพยาบาลในชุดลำลองธรรมดา เธอไม่มีนัดตรวจแต่กลับมาหาเขาโดยไม่บอกก่อน หมอภาคินอยู่ไหมคะ เมื่อพบเขาเธอยื่นกล่องข้าวเบนโตะให้ วันนี้คุณหมอมีเวลาทานข้าวไหมคะ เขารับไว้เงียบๆแต่ตาไม่ได้มองกล่องข้าวเขามองเธอ อย่างคนที่เริ่มรู้สึกไม่เหมือนเดิม คุณขวัญ คุณมาหาผมในฐานะอะไร ขวัญข้าวยิ้มจางๆ ถ้ายังไม่ใช่แฟน ก็ยังเป็นคนไข้ที่คุณหมอห่วงได้ใช่ไหมคะ ตอนที่เจ็ด คำสารภาพในห้องฉุกเฉิน วันหนึ่งขวัญข้าวหมดสติจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน เธอถูกส่งเข้าห้องฉุกเฉินหมอภาคินหัวใจแทบขาดเขาเป็นหอมอ แต่ในวันนั้นเขารู้แล้วว่าเขารักเธอ หลังการผ่าตัดเขานั่งเฝ้าเธอไม่ห่างตลอด สิบสอง ชั่วโมง เมื่อเธอลืมตาเขาพูดเบาๆ ขวัญ ถ้าคุณฟื้นขึ้นมาผอมาจะไม่ปล่อยให้คุณเป็นแค่คนไข้ของผมอีกต่อไป ตอนสุดท้าย หัวใจที่ไม่ต้องรักษาอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไปขวัญข้าวฟื้นตัวแข็งแรงขึ้นเธอเปิดคลินิกร่วมกับเขาในชนบท เป็นคลินิกรักษาโรคหัวใจสำหรับผู้ยากไร้ ในวันเปิดคลินิกหมอพาคินคุกเข่าต่อหน้าเธอ ผมรักษาคนไข้มามาก แต่คุณคือคนเดียวที่รักษาหัวใจของผม เธอยิ้มทั้งน้ำตาแล้วตอบ และคุณคือหมอที่ฉันอยากอยู่ด้วย ตลอดไปค่ะ